อยากให้คุณนัทเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่า
ครับ
ความเป็นมาของเนี่ยสวนจันเรืองเนี่ย
ครับ
เป็นมายังไงบ้างคะ
ความเป็นมานี่ก็คือสวนนี้เป็นสวนที่เราทำทุเรียนกับมังคุดเป็นหลักมาราวๆห้าสิบกว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็อ่าเป็นช่วงรุ่นพ่อเขาทำเขาบุกเบิกกันมา
ค่ะ
แล้วก็ของผมตั้งแต่สมัยเด็กๆ ผมก็ทำให้เขานี่แหละ เปลี่ยนปล่อยน้ำเปิดปิดน้ำตามวาล์วตามอะไรต่างๆพวกเนี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็เห็นซึมซับมาเรื่อยๆ แต่ว่าเราไม่ได้อยากจะกลับมาทำสวน เพราะว่าตอนที่เราทำตอนนั้นนะมันเหนื่อย ยุคนั้นที่ผมโตมาก็คือเกษตรกรก็ไม่ได้มีอาชีพที่แบบจะร่ำรวยมากนะครับ
ค่ะ
แต่พอถึงเวลาจริงๆ พอเราวัยได้แล้วเนี่ยเราต้องกลับมาทำอ่ะเราก็เลยกลับมารับช่วงต่อ ทีนี้ก็เลยจะทำให้สวนเนี่ยให้เราทำงานได้ควบคุมได้สะดวก ก็เลยเป็นที่มาของการที่เรามาทำสวนที่นี่
อืม
แล้วก็คือจะต้องอยู่ได้แบบหลากหลายด้วย เพราะเราเคยเป็นงานประจำอ่า background ผมเป็นวิศวกร เรารับเงินเดือนมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่พอมาอยู่ที่เนี่ยมันก็ทำได้ได้เงินปีละครั้งเป็นทุเรียนเป็นมังคุดอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยต้องหาอะไรมาทำเพิ่ม แต่มันจะทำเพิ่มได้ยังไง มันก็ทำเพิ่มโดยการที่ว่าเราต้องวางระบบให้เราจัดการอันเนี้ยได้ครอบคลุมที่สุด เราใช้เวลาน้อยที่สุด มันถึงจะมีเวลาไปปลูกพืชอย่างอื่น เพื่อที่จะเอาเงินมาเป็นเงินหมุนเวียนในสวนได้มากขึ้น ก็เลยก็เลยเป็นที่มาของการทำเทคโนโลยีที่ใช้กับสวนนี้ครับ
ค่ะ
ประมาณนี้
โอ้โฮ ค่ะ แล้วอะไรที่เป็นแรงจูงใจให้คุณนัทกลับเข้ามาเอาเทคโนโลยีมาปรับเปลี่ยนใช้ในสวน
เอ่อหลายๆอย่างยังไม่ได้มีการจัดระบบที่มันเป็นรูปธรรมที่มันทำดูแลจัดการง่าย แล้วก็แม่นยำ แล้วก็เอามาวิเคราะห์ผลได้อย่างเงี้ยมันเป็นการทำสวนที่แบบยุคก่อนๆที่ทำไปตามหน้าที่
อืม
ถึงเวลาก็รดน้ำถึงเวลาก็ใส่ปุ๋ย ถึงเวลาก็กักโศกทำดอกอะไรอย่างเงี้ยตัดหญ้าพ่นยา
ค่ะ
คือมันยังไม่มีการทำเหมือนกับเป็น Data Sheet หรือลายลักษณ์อักษรที่สามารถทำให้เราดูผลและวิเคราะห์ความเป็นไปเป็นมาของในสวนได้
อืม
ผมก็เลยคิดว่าเราจะต้องเอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยในการจัดการ หาตัวช่วยมาใช้งานในสวนที่เราสามารถใช้งานได้กับสวนทั้งสวนด้วย แล้วก็ใช้แรงงานในการจัดการน้อยที่สุด ถ้าสวนแบบห้าสิบหกสิบไร่เนี่ยเมื่อก่อนตัดหญ้าก็ใช้คนตัดเยอะมาก
อืม อืม
แล้วแต่ละคนค่าแรงต่อวันเท่าไหร่ ตัดกี่วันเสร็จอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วพอเราใช้เครื่องทุ่นแรงปุ๊บเนี่ยตัดแป๊บเดียวก็ได้ตัวคันเดียวก็ได้เกือบทั้งไร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ทีนี้พอเราเอาเทคโนโลยีเข้ามาเป เข้ามาเปลี่ยนเนี่ย มันมีความท้าทายไหม พี่เชื่อว่ามันต้อง คือคุณน่ะต้องเจอแหละว่าแบบอาจจะต้องมีนะ
ความท้าทายเยอะมาก ความคิดของคนยุคก่อนกับความคิดของพวกเราที่อยากให้มันทำงานได้สะดวกมากขึ้น
อืม
ง่ายมากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะขัดแย้งกัน เพราะว่าคนยุคก่อนที่เขาทำมาหลายสิบปีอ่ะมันเหมือนหยั่งรากลึกแล้วว่าทำแบบเนี้ยมันนิ่งมันเสถียรมันได้ผลผลิตดี
ค่ะ
มันก็มีการโต้แย้งมีการถกเถียงมีการอ่าหลายหลายอย่างที่ทำให้บางทีเรา ไม่ไม่มั่นใจในว่าจะทำดีหรือเปล่า
อืม
ลองแบ่งสักนิดนึง
อา
ลองทำสักหน่อยนึง แล้วลองเอาผลมาวัดค่าเทียบกันดู
ค่ะ อ๋อ
ว่าผลมันจะดีขึ้นไหม
ค่ะ
จัดการง่ายขึ้นหรือเปล่าอ่าได้ลดต้นทุนได้เยอะแค่ไหนอะไรเงี้ยครับก็ลองก็ลองใช้วิธีการนี้วัดผล
ค่ะ
แล้วมันเป็นเรื่องโชคดีที่ว่าครั้งแรกที่เราลองลองจัดการไปลองลงทุนไปอ่ะมันลดต้นทุนได้เห็นเป็นรูปธรรมเลย
อืม
ก็จะเริ่มค่อยๆขยับขยับขยับขึ้นมา จนทำให้เขาเห็นว่ามันมีผลลัพธ์ดี แล้วคนข้างนอกสนใจเข้ามาเรียนรู้จริงๆอะไรเงี้ย
อืม
ก็เริ่มเปิดใจตอนนี้ก็เริ่มใช้ได้ยังไม่หมดทั้งแปลงหรอก แต่ก็เริ่มจัดการได้หลาย
ค่ะ
ๆ แปลงแล้วครับ
ค่ะ
อย่างที่นี่ก็ยังไม่ได้ใช้เต็มรูปแบบ เพราะว่าที่นี่คือที่แรกที่เขาเริ่มทำสวน
อือฮึ
มันก็อาจจะเปลี่ยนยากนิดนึง
อืม
กว่าไปวางระบบใหม่ที่สวนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นแบบนั้น
อา ค่ะ
ใช่ครับ นี่คือที่มาแล้วก็ที่ไป
ค่ะ คุณนัทจะพาเราไปห้องแห่งความลับ Chamber of Secret นะคะ มาดูห้องแห่งความลับของคุณนัทว่าข้างในนี้จะมีอะไรที่ที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตค่ะ มาดูกัน
นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่ผมใช้ เป็นห้องทั้งเป็นห้องผู้บริหารด้วย ห้องเกษตรกรด้วย ห้องประชุมด้วย เพราะว่าเราจะใช้พวกนี้แหละเขาทำงานให้เราครับ ในในสวนเราเป็นอะไรบ้าง
ค่ะ
นะครับ รวมถึงเวลาเราเปิดน้ำเราก็จะดูว่าเออน้ำมันเหวี่ยงหรือเปล่าด้วย แล้วก็ดูผ่านกล้องวงจรปิดต่างๆ
อ่า
แบบนี้นะครับ ก็คือการมอนิเตอร์สวนทุกสวนผ่านจอเท่านั้นเอง แล้วเขาก็จะเป็นคนรายงานความเคลื่อนไหวของสวนเราว่าเป็นอะไรแบบนี้แล้วกราฟเป็นยังไงเราก็ดูได้แบบเรียลไทม์
ค่ะ อ๋อ คุณนัทอธิบายแต่ละจอได้ไหมคะว่าแต่ละจอคืออะไร
ครับ อันนี้จอที่เราจะดูทิศทางที่เขาลมเขาเข้ามา
ทิศทางลม
จากดาวเทียมอันนี้นะครับจากดาวเทียม
โอเค
อันนี้ก็เช่นกัน อันนี้ก็จะบอกเนี่ยอันนี้ก็เป็นทิศลมทิศทิศลมมาทางนี้ก็คือตะวันออกเฉียงใต้อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะรู้แล้วแดดแดดเข้มเท่าไหร่แสงมามาเข้มมาแรงมาร้อนเนี่ยแล้วความชื้นเป็นยังไงเราเอามาสัมพันธ์กัน
อา
ถ้าค่า วี พี ดี ที่เขาสัมผัสกันแล้วมันมันอยู่ในช่วงเนี่ยต้นไม้ก็ยังสบายอยู่ แต่ถ้ามันเกินขีดความสามารถ
อา
เช่นว่าสมมติผมจะดูไปที่ค่า วี พี ดี แบบเนี้ยนี่เหลือสองเมตรห้าสิบประมาณประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สามแสนลิตรอย่างเงี้ยก็จะพอต่อต้นทุเรียนต่อต้นต้นหนึ่งประมาณสามร้อยลิตรต่อวันอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคน้ำเรามีพอแล้ว
อืม ค่ะ
ถ้าเมื่อก่อนเรามองไปที่บ่อเราไม่รู้น้ำพอไม่พอใช่ไหมใช่ครับคือพยายามจำลองสวนทั้ง
ใช่
ห้าสิบหกสิบ ไร่อะมาไว้ในนี้
ค่ะ
แล้วให้ตัวเนี้ยเป็นคน
ค่ะ
alert เรา
ค่ะ
แล้วเราอะไม่จ่ายเงินเดือนเขานะ แต่เขารายงานเราตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะเป็นดิจิตอลเป็นจุดทศนิยมเลย
ชอบอะ
เพราะฉะนั้นลดต้นทุนได้
ค่ะ
ลดค่าจ้างแรงงานได้
ค่ะ
แม่นยำมากขึ้น
อืม
รู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรกับสวนเรา
ค่ะ
เราก็สามารถโปรเทคได้
ต้องบอกเลยว่า บนหน้าจอที่เห็นนี้นะคะสำหรับธุรกิจการเกษตรนะ ยังไม่ต้องไปดูเรื่องอ่ะลดต้นทุนยังไม่ต้องไปดูเรื่องเพิ่มผลผลิต ให้ดูอย่างแรกเลยสิ่งที่ได้แน่ๆนะคะ จากการเอาเทคโนโลยีมาใช้นั่นคือเรื่องของความแม่นยำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศ
ใช่ครับ
พายุ ฝน ลมนะคะ เรื่องของปริมาณน้ำที่ใช้กับต้นไม้พืชสวนพืชไร่ของเรา
ใช่
ค่า พี เอช ค่าความชื้น ซึ่งเป็นสารตั้งต้นเลยของการทำการเกษตร
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่างบางอย่างอย่างอันเนี้ยฟรี
ใช่บางคนเขาจะคิดว่าถ้าทำแบบนี้มันจะใช้ต้นทุนสูงหรือเปล่าจ่
ใช
ริงๆแล้วคือ mindset ของผมอะผมจะทำให้มันดูทันสมัยที่สุดแล้วใช้งานง่ายที่สุด
อืม
แล้วก็ลงทุนน้อยที่สุด
ค่ะ
นะครับจริงๆอันเนี้ยของผมอันนี้คือพัฒนาขึ้นมาระดับหนึ่งแต่แบบว่าถ้าเมื่อก่อนที่ไม่ได้เป็นแบบเนี้ยเราสามารถใช้แค่
อืม ค่ะ
Android Box ธรรมดา
อืม
แค่ตัวนึงสี่ร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ยครับเราก็มาสามารถเขาสื่อสารกับเซ็นเซอร์ต่างๆของเราได้แล้ว
ค่ะ
แล้วก็มาแสดงออกจอ
ค่ะ ที่ไปไหนเนี่ย
เนี่ยพาเดินอันนี้อันแรกก็เป็น weather station ครับ
ค่ะ
มันจะเป็นหมุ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 นอันนั้นใช้บอกว่าลมเร็วเท่าไหร่
เนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับหมุนหมุนใช่ไหม
ค่ะ
ครับแล้วก็พอมาทิศไหนปุ๊บเร็วเท่าไหร่อย่างนี้เสร็จข้างบนหลังคาก็จะเป็นวัดแสงตรงข้างๆที่หมุนหมุนอยู่อ่ะมันก็จะมีแบบแผงโซลาร์เซลล์วัดเขาก็จะวัดปริมาณน้ำฝนฝนตกเท่าไหร่นะครับก็จะบอกตกไหมหรือไม่ตกอย่างเงี้ยฝนตกก็เปล่าถ้าตกก็ไม่ต้องไปให้น้ำอย่างเงี้ย
อืมอืม อ๋อ
ก็ลดเวลาจากค่าน้ำมันในการจากสวนนี้ไปสวนนู้นอ่ะ
ค่ะ
ลดเวลาจากการเปิดปั๊มก็ไม่ต้องเปิดก็ลดค่าไฟลดค่าน้ำลดน้ำมันได้
อืม ค่ะ
จบครับอันนี้คือ weather station
เลิศ
สรรพคุณของไข่ผามก็คือมีโปรตีนสูงนะครับ
ค่ะ
มีไฟเบอร์มีวิตามิน เอ มีลูทีนวิตามิน บี สิบสอง
ค่ะ
ซึ่งตัวเนี้ยพืชส่วนมากไม่มีนะครับ
ใช่
แล้วก็มีซิงค์นะครับสำหรับคนที่อยากผิวพรรณดีหน้าผ่องใสไม่เป็นสิวนะครับมีแคลเซียมทำให้กระดูกเราไม่พรุนนะครับมี
อืม ค่ะ
มีเหล็กมีฟอสฟอรัสมีทุกอย่างก็คือนิยามของ
ครบเลยเนาะ
superfood ได้เลยแล้วทั้งที่ตัวเขาเม็ดเล็กนิดเดียว
อ่าฮะอย่างไข่ผำเนี่ยทำอะไรได้บ้าง
นะครับอันเนี้ย
เพิ่มมูลค่าอะไรได้บ้าง
แปรรูปให้เป็นผงเขียวสีเขียวเหมือนมัทฉะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาบัญญัติศัพท์ออกมาว่าเป็นผำฉะแล้วคือหน้าตานี่คล้ายชาเขียวเลย
ผำฉะ ค่ะ
กลิ่นก็คล้ายแต่เขามีโปรตีนซึ่งบางทีไอ้นี่ไม่มีในในมัทฉะไม่มีโปรตีนนะแต่เรามีเรามีให้ครับ
อืม อืม
ประมาณนี้
โอเคค่ะ
ครับ
คุณนะตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะเนี่ย
อันนี้เป็นสถานที่ผลิตไฟฟ้าใช้ในสวนจากขยะต่างๆ ขยะพลาสติก ขยะเศษไม้อะไรเงี้ย เราก็จะเอามาแปรรูปแล้วก็ปั่นไฟโดยใช้เครื่องนี้ปั่นได้ power plant ก็คือผลิตไฟฟ้านะครับ แล้วก็ในทางเดียวกันเราก็จะเป็นการลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยในตัวนะครับ เพราะว่าของที่เราเอามาใช้เนี่ย ถ้าเกิดเราเอาไปเผาอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์หรือแก๊สมีเทน ถ้าเราเอาไปหมักนะ เราเอามาดักเขาไว้อะเก็บไว้ไม่ให้เขาออกสู่บรรยากาศ ดักแล้วเก็บลงในแบตเตอรี่ซะ ก็ปั่นเป็นไฟฟ้าใช้ซะประมาณนี้ครับ ในเนี้ยเขาก็จะจุดไฟติด แล้วก็สามารถเอามาหุงต้มเป็นทำกับข้าวได้ เอามาต้มน้ำได้อย่างเงี้ยครับ พี่เห็นควันไหมควันมันเริ่มมาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาควันนี้แหละจุดไฟ
อ่า
เดี๋ยวไฟเขาก็จะติดครับ เมื่อกี้เราเราจุดแก๊สจากถ่านไปแล้วนะครับ ก็จะมีตัวนี้อีกอันนึงนะครับ ก็คือการเปลี่ยนขยะพลาสติกนะครับ ให้เป็นน้ำมันนะครับ ก็คือตัวนี้เราใส่เอาพลาสติกที่เราซื้อของมาหรือเป็นถุงแกงอะไรเงี้ย เราก็ถ้าจะทิ้งไปมันก็ย่อยสลายใช้เวลาหลายร้อยปีใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนเขาสู่ในรูปแบบของน้ำมันซะนะครับ แล้วก็กลั่น ก็ใช้เวลาในการกลั่นประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ ใส่พลาสติกไปประมาณ หนึ่งกิโล ก็จะออกมาเป็นน้ำมันประมาณ แปดขีด แบบนี้ก็คือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในน้ำมันมันก็จะมีน้ำมัน น้ำมันก๊าซ น้ำมันดีเซล น้ำมันเบนซินเนาะ เวลาออกมามันจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ก่อนนะครับ สีขึ้นอยู่กับสีที่เราใช้ในการเอาไปกลั่นนะครับ ถ้าเป็นพลาสติกสีดำมันก็จะออกมาเป็นเข้มๆแบบนี้
อ๋อเหมือนพวกถุงขยะอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับถุงขยะดำๆก็จะออกมาเป็นสีเข้ม
หรือว่าถุงพลาสติกสีน้ำเงินสีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ถ้าเป็นพลาสติกใสพลาสติกใหม่อ่ะ มันก็จะออกมาใสกว่านี้ จะจะเห็นว่าเนี่ย
แล้วอย่างเงี้ย มันมีการแบ่งชั้นไหมคะ
มันจะสีใกล้ใช่ครับ มันจะเป็นน้ำมันก๊าซ น้ำมันดีเซล น้ำมันเบนซิน ใช่ครับ
อืม
แต่อันเนี้ยก็คือเราเอาไปกรองแล้ว กรองผ่านเครื่องกรอง เราจะมีเครื่องกรองอยู่ เวลามันออกมาผสมกันเราก็จะกลั่น
อ่าค่ะ
อันนี้ก็คือเอาพลาสติกใส ใสๆเลย แล้วก็เอามา มากลั่นน้ำมัน แล้วก็กรองออกมาก็จะได้ใสแบบนี้ อันนี้คือเราลองกับพลาสติกใหม่เนาะ แต่ถ้าพลาสติกที่เป็นทั่วไปเราไม่ได้ ไม่ได้จำกัดสีอะไรเงี้ย มันก็จะออกมาก็ใกล้เคียงสีเหลืองๆเหมือนกัน
ค่ะ
แต่อันนี้ก็คือมันจะรวมพลาสติกสีอื่นๆลงไปด้วยครับอันนี้เรากรองแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เอาไปใช้กลั่นน้ำมันได้นะครับเวลาอันนี้เป็นฐานไบโอชานะครับหนุนเป็นตัว Zero Waste นี่ไบโอชา
ที่ เตาเผา ถ่าน ค่ะ
ก็คือเราจะเอาขยะกิ่งไม้อย่างนี้
ค่ะ
กิ่งไม้นันนี้ที่เราเลื่อยทิ้ง
ค่ะพวก
เราแต่งสาว
ก็คือกิ่งต้นไม้ในสวนเรานี่แหละใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ ปกติทิ้งไง แต่ตอนเนี้ยเรารู้ว่าเขามีประโยชน์มีคุณค่า
ค่ะ
เราไม่ต้องไปทิ้งได้ เราก็มาทำเป็นถ่านไบโอชาซะ
ค่ะ
ซึ่งกิ่งไม้ทำได้ ลูกทุเรียนลูกมังคุดอะไรก็ได้ที่มันเป็นอินทรีย์วัตถุน่ะเราเราเอามาเข้าได้แล้วก็คือว่าเวลาเขาเอามาทำฐานแล้วเนี่ยเราใส่ไปรูปแบบไหนหน้าตาแบบไหนเขาก็จะออกมาแบบนั้นเลยก็คือ
ค่ะ อ๋อ
กระบวนการในนี้เขาไพโรไลซีสก็คืออับอากาศมันไม่มีขี้เถ้าเพราะฉะนั้นจะเอาใบไม้ใส่เข้าไปออกมาก็จะเป็นใบไม้
ค่ะ ก็เป็นรูปใบไม้แข็งๆออกมา
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ ที่คุณนัทบอกว่าไม่มี เขาเรียกว่ามันไม่ปล่อยมลพิษทางอากาศ
ใช่ครับประมาณนั้นแล้วก็ได้น้ำส้มควันไม้ด้วย
ค่ะ น้ำส้มควันไม้
มันจะไหลออกมา
ค่ะ
เราใช้หลักการ heat exchanger ก็คือตรงนี้เวลาเขาคายแก๊สมามันจะร้อนแล้วเรามีน้ำเย็นข้างหลังเอาร้อนมาเจอเย็นมันก็เป็นหยดน้ำเราก็จะได้น้ำส้มควันไม้
ค่ะ ค่ะ กลั่นออกมา
ใช่แบบนี้นะครับ
อ
เอาไปืใช้ไล่แมลงได้เอาไปใช้ทำน้ำยาต่างๆได้นะครับมีประโยชน์สูงมากแล้วก็อันนี้ถ้าแบบไม่กันเราก็จะตั้งทิ้งไว้เก้าสิบวันถึงจะตักน้ำไปใช้ได้ให้เขาตกตะกอนซะก่อน
ม อืม ค่ะ
ครับแต่ถ้าแบบกันปุ๊บออกมากันหนึ่งชั่วโมงใช้ได้เลยใสนะครับแบบนี้
ค่ะ โอเค นี่ถือเป็นกระบวนการ Zero Waste
Zero Waste ในสวนครับ
ในสวน โอเค แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะคุณนัท
ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องมอเตอร์นะครับเป็นที่เปิดปิดน้ำใช้ในสวนของเราตรงนี้ครับเราก็จะเอาวาล์วต่างๆแทนที่เขาจะกระจายอยู่ตามจุดต่างๆในสวนแบบเนี้ยซึ่งมันมันก็จัดกระจายไปแล้วก็เอามารวมศูนย์อยู่ตรงนี้แล้วเราเปิดแล้วเรามีตรงนี้บอกว่าตอนเนี้ยน้ำอยู่ที่ส่วนไหนของสวนแล้วเช่นสมมุติว่าผมเปิดวาล์วที่หนึ่งนะครับเปิดวาล์วที่หนึ่งเขาก็จะบอกว่าน้ำอยู่ที่ประตูที่หนึ่งเวลาคนเดินมาดูจะได้รู้ว่าน้ำอยู่ประตูนี้อย่างเงี้ยนะครับถ้าเราเปิดวาล์วที่สองด้วยมันก็จะติดวาล์วที่สองด้วยแบบนี้นะครับก็จะได้ทำให้เราเข้าใจว่าน้ำอยู่ตรงไหนจะได้ไม่ต้องไปเดินหาอยู่ประตูไหนเปิดทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็มอนิเตอร์ผ่านกล้องวงจรปิดว่าน้ำเหวี่ยงหรือไม่เหวี่ยงนะครับ
อือฮึ
พอพอเหวี่ยงแล้วอยากรู้ว่าอัตราการไหลของน้ำเท่าไหร่เราก็จะมีอยู่ในในในท่อแบบนี้เราจะมีเซ็นเซอร์เขาเรียกว่า flow meter ครับต่อไว้เวลาน้ำมันผ่านเข้าไปเขาก็จะวัดอัตราการไหลของน้ำถ้าปกติสมมุติเราเซตไว้ที่เจ็ดสิบห้าถ้าสมมุติว่ามัน drop ลงเหลือยี่สิบลิตรต่อนาทีอย่างเงี้ยแสดงว่าต้องมีการหัวหลุดท่อแตกอะไรในสวนเราค่อยให้เขามาจัดการได้อีกทีหนึ่ง
ซึ่งตรงนี้ก็จะเชื่อมกับเซ็นเซอร์ไปที่หน้าจอที่ห้องควบคุมเมื่อกี้
ใช่ครับครับ ถูกต้องเวลามีปัญหาก็ค่อยให้คนมาจัดการถ้าไม่มีก็ปล่อยไปเลยจะได้ไม่ต้องใช้คนในการดูแลจะได้ลดปัญหาค่าจ้างแรงงานไปด้วยในตัว
ค่ะ ค่ะ อะฮะ
ครับ
ค่ะคุณนัทต้องบอกว่าที่วันนี้คุณนัทพาพี่เดินดูใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
รู้สึกว่าคือตอนเนี้ยภาวะสิ่งต่างๆในบ้านเราก็ไม่แน่นอนเนาะไม่ว่าจะเป็นความผันผวนทางเศรษฐกิจภาวะทางสงครามอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนาะเมื่อกี้คุณนัทพูดมาคำนึงบอกว่าต้องการสร้างให้ที่นี่เป็นเหมือนความมั่นคงทางด้านอาหาร
ใช่ครับใช่ ครับ ใช่ครับ
เออคุณนัทอธิบายตรงนี้นิดนึงค่ะ
ก็คือเราพยายามสร้างเขาเรียกว่าไงอะอาณาจักรของตัวเองที่เราสามารถอยู่ในนี้ได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาสภาวะข้างนอกไม่ว่าจะเป็นวิกฤตสงครามวิกฤตค่าเงิน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
วิกฤตโรคระบาด
ค่ะ
เราสามารถสร้างตรงเนี้ยเป็น safe zone ของตัวเองได้
ค่ะ
เรามีอาหารกินเรามีพลังงานใช้เรามียารักษาโรคในการดูแลตัวเองเบื้องต้น
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้เราปลอดภัยแล้วก็อยู่ในนี้ได้อย่างมั่นคง
อือฮึ
แล้วก็ยั่งยืน
ค่ะ
ด้วยไม่ต้องไปพะวงถึงอัดเรื่องของโลกภายนอกมากนักไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องการเงินเพราะอย่างน้อยคนเราดำรงชีวิตด้วยการกินถ้าเรามีการอาหารการกินพร้อมมียารักษาโรคพร้อมก็คือปัจจัยสี่พร้อมน่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วนะครับก็พยายามสร้างที่เนี่ยให้เป็นอาณาจักรที่อะไรอ่ะก่อกำเนิดความมั่นคงทางอาหารให้ที่เนี่ยมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนแล้วก็อยากให้ที่เนี่ยเป็นจุดเล็กๆที่สามารถทำให้มีจุดแบบเนี้ยทั่วประเทศได้มันก็จะทำให้ประเทศเรามั่นคงและยั่งยืนไปด้วยครับ
ค่ะ ค่ะเป็นคอนเซปต์ที่ดีมากนะคะสำหรับเกษตรกรยุคใหม่ที่ต้องการอยากจะปรับเปลี่ยนนะคะการทำเกษตรรูปแบบเดิมเพื่อให้สร้างมูลค่าให้กับธุรกิจเกษตรแล้วก็ทำให้กระเป๋าเงินแล้วกันเนาะทำทำให้กระเป๋าเงินคือเราอะรู้กันอยู่แล้วว่าเกษตรกรนะคะรายได้เขาอะค่อนข้างน้อย
ครับ
แต่ว่าถ้าวันนี้มันมีเราเริ่มมีการปรับเปลี่ยนเอาเทคโนโลยีมาปรับใช้องค์ความรู้ต่างๆนะคะมาพัฒนาที่ทำให้สวนตัวเองอยู่ได้และสามารถทำให้รายได้ของตัวเองเนี่ยมั่นคงและเติบโตและยังสามารถที่จะขยายแล้วก็กระจายไปสู่โหนดอื่นของสวนอื่นๆสร้างกันเป็น
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
community ที่แข็งแรงในวงการเกษตรก็จะยิ่งทำให้เอ่อเกษตรกรนะคะมั่นคงแล้วก็
ใช่ครับ ครับ ใช่ คือที่เนี่ยมันทำให้สินค้าเกษตรของเราอ่ะเป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูงด้วยตัวมันเอง
ค่ะ
คือนิยามของเขาไม่ใช่หมายว่าราคามันต้องสูงแต่หมายถึงกระบวนการที่ได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยมันทำให้ดูมันมีคุณคุณภาพสูงมูลค่าสูงเพราะว่าเรามาจากการที่เอาเศษเหลือใช้ทางการเกษตรอาหารอะไรพลังงานธรรมชาติเอามาใช้ทำให้เกิดเป็นวัตถุดิบหรือผลผลิตขึ้นมาเนี่ยกระบวนการพวกนี้มันมูลค่าสูงด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
ทั้งคุณภาพแล้วก็ราคาด้วยครับ
ค่ะก็ทั้งหมดนี้นะคะในงานสัมมนาของเราค่ะ Smart Agri Growth Summit ที่จะมีขึ้นวันที่ สิบสาม สิบสี่ ธันวาคมนี้นะคะใครที่เห็นรายการนี้อยู่นะคะแล้วอยากพัฒนาส่งเสริมธุรกิจเกษตรของตัวเองนะคะแล้วอยากเรียนรู้มาเจอกันในงานนะคะมาเจอกับคุณนัทได้ในวันที่ สิบสาม นะคะแล้วก็มารับองค์ความรู้ต่างๆเอาไปพัฒนาธุรกิจของตัวเองให้เติบโตอย่างยั่งยืนค่ะแล้วมาร่วมกันเปลี่ยนเศรษฐกิจของธุรกิจการเกษตรไปด้วยกันค่ะวันนี้เรา